เอามามาพี่น้องมา มื้อนี้แกงไข่มดแดง เบิ่งพี่น้องไข่มดแดง แกงไข่มดแดงใส่กับผักหวาน อ่า พี่ผักหวาน โอ้ กำลังงามครับพี่น้อง กับใส่เห็ดขอนเห็ดบดนำ มา มาเบิ่งวิธีการ น้องสาวจัดให้พี่น้อง เอ้า ทักทายพี่ทักทายน้องก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า น้องสาวว่าบ่ถือกล้องครับมื้อนี้ มามาพี่พี่น้อง
ลงแกง
ค้างน้ำไว้พี่ กำลังฟดบกๆ ตำมันหอมแดงนะครับ ใส่กับพริก เอาลงก่อนพี่น้อง นี่ ล้างเอาเบิดโลดพี่น้อง <laughs> ใส่เตาถ่านครับ มันจั่ง เขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ มันจั่งบ้านๆ เฮาเนาะ ใส่เตาถ่านอยู่ครัวน้องสาว หลังจากนั้นเอาเห็ดมาลงก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิใส่เห็ดบดเห็ดขอนนำ นี่ ใส่ลงไป โอ้ย น้ำนี่เดือดคักเว้ย น้ำฮ้อนไหม อ่า น้ำฮ้อน เอา ฟัง ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียงฟด ปอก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 จักหน่อย เอาเครื่องปรุงมาลงแล้วบาดนี่ ใส่หยังแหน่ว่าติ บ่ได้ใส่หยังหลายพี่น้อง นี่ แนวนัว ชูรส นี่ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายนะครับ ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย <laughs> เอ่อ แล้วก็ปลาแดก ปลาแดกยกมาเป็นปุกเลย ยกมาเป็นกระปุกเลย เอา เอาเบิ่ง ฮะ
ตอนปลาดุก
ตอนปลาดุก ปลาแดกปลาดุก เอ้ย นี่ ใส่ลงไปพี่น้อง เดี๋ยวให้เห็ดสุกจักหน่อยก็เอา อ่า ไข่มดแดงนะครับ เอาไข่มดแดง เอาผักหวานมาลง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ ให้เห็นพอเป็นพิธี เป็นวิธีนะครับ อ่า มื้อนี้สิซดฮ้อนๆ ว่าซั่น ใส่น้ำยานางนำพี่น้องพี่ น้ำยานาง ให้มันขุ่นจักหน่อย ฮะ ปั่นเรียบร้อยครับพี่น้อง ปั่นเอาเฉพาะน้ำยานาง บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ข้าว เอา มาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ปะไว้โดนเติบพู้นนะ โอ้ย ฟดบกๆ เลย เอา น้ำยานางลงไปบัดนี้พี่น้อง นี่ เพิ่มความเข้มข้น คันใส่น้ำยานางมันสิแบบอั่วตั่วตั๊วพี่น้อง มันสิอั่วตั่ว มันสิเอเหล่ อื้อหือ น้ำไหล
น้ำไหล
อ่า พู้นนะ อื้อ เอาอันไข่มดแดง เอาผักหวานมาลงบัดนี้ทางนี้
เอาลงให้มันฟดพร้อมกัน
ลงมันฟดพร้อมกันโลด ให้มันสุกพอดี นี่ พู้นนะ เอ้ย บักพริกใส่หน่อยเดียวยังว่าเผ็ดแท้ โอ้ ยอดผักหวานน่ะงามๆ พี่น้อง ไข่มดแดงลงไปบาดนี้ พู้นนะ เอ้ย นี่ล่ะพี่น้อง สามอย่างรวมกัน ไข่มดแดง ผักหวาน แล้วก็เห็ดบด อืม เอา ปิดไว้ก่อน ปาให้มันฟดปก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 ก่อน นี่ โอ้ คักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวจั่งกลับมาเบิ่งจักหน่อย เตะอีหยังล่ะ ป่องแลง ใส่ละ ยายไปใส่ละ เมือละบ่ เออเราเมื่อไร <laughs> เออแม่บ่าวท้าวเรายังมาเราเมื่อละพี่น้อง มาเบิ่งทางผีต่อซั่นคันเราเมื่อละอ้าวเฮาบ่คนบ่มันสิอันนั้นเด้นี่อู้น้ำยานางพี่น้องน้ำย่านางสีหวาสีพุ่นน่ะมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ซิมดูล่ะว่ามัน
ซิมรสชาติอะ
ซิมรสชาติเบิ่งจางนัวเค็มเอาปิดไว้พี่น้องปิดไว้
น้ำยานางลงจาง
น้ำยานางลงจางต้องจางนี่ต้องเอาปลาแดกใส่อีก
เพิ่มปลาแดก
เออความความความนัวความเค็มมีหลายอยู่ <laughs> ใส่ไปโลดว่าติเออเพื่อนเอามาปิดขี้ถ่านติดได้หั่นพี่น้องแฮงว่าบ่หงายไว้ว่าซั่นบ่หงายมันก็มันก็บ่ติดพี่น้องเอ้ยมันบ่อันนั้นอืมเอาว่ามันแกงหน่อไม้พี่น้องแนมเบิ่งคักๆแนมเบิ่งชัดๆเลยบาดนี่กำลังฟดขึ้นบ่ปิดก็ได้มั้งเฮาคนจักหน่อยเฮาก็ปรุงแล้วนี่มันฟดแล้วเพราะว่าเห็ดเห็ดมันก็สุกแล้วเอาอันจองมาคนเบิ่งสุกแล้วนะ
สุกแล้วผักหวานก็สุกแล้วเนาะ
อืม ก็เอาลงแต่หึงนะเอาปิดท้ายครับพี่น้องอีตูลงไปใส่เพื่อความหอมโอ้ยเอเล่เลยบาดนี่คันมันแกงใส่หน่อไม้เอ้อแกงใส่หน่อไม้ก็สิไปอีกรสชาติหนึ่งครับพี่น้องยานางอ่าข้าวเบื่อนะครับใส่เข้าไปเอ้าป้าพี่น้องเดี๋ยวชิมมึงแล้วพอดีบ่
พอดีละ
อ่ะเดี๋ยวจะหน่อยไปเสียบๆกันก็บ่าวท้าวพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องบอกไปสุขุสุขคนครับพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาพี่น้องมาเรียบร้อยจัดใส่โต๊ะเบิ่งพี่น้องโอ้ยังห่อนๆอยู่มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทั้งไกลทั้งไกลแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่เห็ดบดกับตำบักหุ่งผักกรอบพี่น้องเอามาแกมกับผักชีเอ้ามาใส่กับข้าวฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ข้าวฮ้อนฮ้อนฮ้อนอุ่นฮ้อนอุ่น <laughs> เออมาละบาดนี้มาพี่น้องมายุบเลยมื้อวานนี่นะ <laughs> ลมหิวหิวมามื้อนี้ฮ้อนอึ้งตึงเลยอืมนัวๆโอ้ใส่ผักหวานอยู่ออกหวานๆนำจังหน่อยพี่น้องอืม อืมจักหน่อยก็เซา จักหน่อยก็เซาฮ้อน อืมย้ายขึ้นมาก่อน ให้มันเซาฮ้อน ฝูงบินต่ำก็หลายเด้พี่น้องช่วงนี้ ฮอดยามฮอดหน้ามันแล้ว อืม ไปบินเลาะอยู่พุ่นละ <laughs> อืมเข้ากันดีครับพี่น้อง อืม พอดี <coughs> ซีอุ่นๆใส่กับเผ็ดๆ เข้ากันคักเข้ากันว่าจะว่าจั่งใดวะติ เผ็ดเข้ากันคัก <laughs> ฟังมัน <coughs> ฟังเสียงนกเขาพี่น้อง ผักอันหวานเนี่ย พยายามปลูกหลายเทื่อแล้ว บ่ได้พี่น้องเหลือง เหลืองเขาเหลืองเขาอะ อืมอังขึ้นมาให้มันเย็นบัดนี้ เป้ยพี่น้อง ได้บักกอก <coughs> เม็ดบักกอกเด้อพี่น้องบ่แม่นไข่นี่ <laughs> เอาออกไว้ก่อน พี่น้องก็สิว่าเจ้าคือบ่กินเห็นเบิดไข่ <laughs> โอ้ ตำใส่บักหุ่งใส่บักกอกอื้อหอมคักพี่น้องเอ้ย อืม ถอยถอยถอย อย่าฝ่ามาวน กินแล้วจังมาวน <laughs> คุยกันหูเรื่องบ่เนาะ ต้นส่วนผักหวาน เทิงเทิงฮ้อนเทิงเผ็ดบาดนี้ <coughs> ใส่นำกันเข้ากันปานหยังบางหม่องก็ยังฮ้อน บางหม่องก็อุ่นๆหัวมันปกไว้อืมอืมเสียงบินว่อนอยู่บัดนี้ <coughs> อ๋ออืมไล่ไปตอมกันข้างล่าง <laughs> อืม ตะกี้เป็นผักอัน ผักหวานป่าไปหาอยู่ป่าอีหลีพี่น้อง คุมื้อมันเป็นผักหวานบ้านน่ะ เพราะหยังเพิ่นเอามาปลูกไว้ อืมมองมันคือได้ฮ้อนๆวะ ย้ายๆออกจักหน่อย ฮ้อนๆมาถือกับเผ็ดบาดนี้ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง บ่มันบ่ว่าหยังเด้ ผักหวานนี่เฮามาแกงนี่ความหวานมันสิออกจาก จากผักโดยธรรมชาติมันแซ่บ <coughs> เสียงเหมือตัวพี่น้อง พี่น้องเพิ่นสิว่าคือเสียงแปลก <laughs> เสียงเหมือคือสิเป็นหวัดเนี่ย อืม คักๆพี่น้อง แซ่บคักๆเลย แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ แซ่บหลายความแซ่บระดับภัตตาคารเพิ่นว่า เบิ่ง เอียงใส่ก่อนพี่น้อง ดึงมาดึงมา สดหยังวะดิ สดเอาไข่มดแดงให้มันหมดก่อน <coughs> ไปเถอะ เอ้ย ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน อุ่นๆใส่กับเผ็ดเผ็ดบัดนี้ ไปนำกันลางงางเลย <laughs> อืม ยำแตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะอยู่ สูตรใดเนาะไปนำกันลางงาง ก็คือมันขัดกันจังหน่อยล่ะพี่น้อง <laughs> อืม อืม แซ่บคักเด้อพี่น้อง อาหารบ้านๆ ความแซ่บระดับภัตตาคารเพิ่นว่าเอ้า อยู่นี่ล่ะพี่น้อง มุมกอไผ่ครับมื้อนี้ มุมนี้ก็โดนเติบแล้วนะครับบ่ได้มาถ่ายมุมนี้ก็ เสียงบ่าวท้าว ออกสิเหม่อๆจังหน่อยคำว่าเหม่อคือมันสิ อาการเหมือนคนเป็นหวัดนะครับเพราะว่าหยังติ อากาศเปลี่ยนมื้อนึงสองมื้อก็เป็นนะครับเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนอีกก็เป็นอีกเด้นี่ เอาเพราะนั้นพี่น้องนะครับรักษาสุขภาพในเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวก็รักษาอยู่แต่ว่า เฮ็ดจังไดเนาะภูมิมันก็บางเทื่อมันก็ลดลงมันอ่อนแอ นะครับก็มื้อวานมื้อก่อน ลมหนาวลมแห้งมามื้อนี้พี่น้อง ฮ้อนฮ้อน <laughs> อากาศ อากาศเปลี่ยนนะครับบางหม่องมื้อวานมื้อก่อนฝนตกมีฮ้อนบักเห็บ นะครับเพิ่นว่าพายุฤดูร้อนมามื้อนี้ เรียบร้อย <laughs> อิงติ่งเลยนะครับเอาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับอาหารบ้านๆ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่เห็ดบดนะครับแกมกับตำบักหุ่งแซ่บๆปุ๊ว่ามันแซ่บคักอยู่พี่น้องเพราะหยัง ได้ซดน้ำแบบ มันออกหวานๆนำเพราะว่าใส่ผักหวานเนาะเอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่านที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ